วันนี้บุญล้อมกลับมาจากหาเห็ดนะคะ มาถึงบ้านฝนตกพอดียังไม่ได้ทานข้าวเลยค่ะ ฝนตกหนักมากค่ะ นี่เลยค่ะ ดูสภาพฝนนะคะ น้ำไหลนองเลยค่ะ น้ำไหลนองเลยค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ คุณล้อมเพิ่งกลับจากมาหาเห็ดค่ะ ทำอะไรวันนี้ฟ้าใส เอ็งทำอะไรวันนี้ มาเอาที่ขูดมะพร้าวทำขนมอะไร ฮะ ขนมตาล ทำให้อร่อยๆนะ วันนี้วันศาสตร์ค่ะ ห่อข้าวต้ม นี่เลยค่ะข้าวต้ม แถวบ้านบุญล้อมจะ ห่อข้าวต้มแบบนี้เยอะมากค่ะ ห่อกับใบมะพร้าวนะคะอร่อยมาก คนสุรินทร์คนบ้านปริงชอบชอบข้าวต้มแบบนี้พอสุก เราก็เอาไปย่าง เก็บได้กินหลายวันเลยค่ะแล้วก็กลิ่นหอมอร่อยด้วย สวัสดีนะคะเพื่อนๆใครที่เข้ามาก็เข้า ใครที่เข้ามาชมก็เข้ามาทักทายกันได้ค่ะ อันนี้ฝีมือคุณแม่นะคะคุณแม่ โอ้ บุญล้อมไม่ได้ห่อนะคะบุญล้อมมัวแต่ไปหาเห็ด ยังไม่ได้ล้างเห็ดเลยค่ะกินข้าวก่อน ฝนก็ตก มาเด้อค่ะกินข้าว ไม่มีกับข้าวเลย รอบกินข้าวกับไก่ย่างค่ะ วันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวมัวแต่ไปหาเห็ด ก็เลยกินง่ายๆค่ะวันนี้ โอ้ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ดูสิคะ น้ำเต็มท้องถนนเลย คุณปราณีจ้ะ สวัสดีค่ะคุณปราณีที่บ้านฝนตกไหมคะ ทักทายนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะไก่ย่าง หม้อต้มอยู่ก็คือต้มข้าวต้มนะคะ พรุ่งนี้จะไปตักบาตรค่ะนี่ ข้าวต้ม บ้านฝนตกไหมคะ โอ้ยตอนนี้บ้านล้อมตกหนักมากเลยค่ะ ข้าวง่ายๆค่ะ ทักทายค่ะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะ พนันหมอ สวัสดีนะคะ ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดภาษาอังกฤษ บุญล้อมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ หอมเจียวค่ะ กินข้าวเหมือนคนแก่กินข้าวกับกล้วย มาเด้อค่ะ กินข้าวกับบุญล้อม อร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคะเพิ่งกลับมาจากหาเห็ด เห็ดก็ยังไม่ได้ล้าง คนเยอะมากเต็มป่าเลยค่ะ อร่อยค่ะ กินข้าวกับมือนะคะ กินช้อนไม่เป็นค่ะ กัน เป๋าสุขสวัสดิ์แป๋วสุขสวัสดิ์ ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ บ้านปริงตำบลบะท่าตูมนะคะ ตกหนักมาก ตกทุกวันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะท่วมหรือเปล่าปีนี้ สวัสดีนะคะ คุณเป๋ว ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามา พูดคุยทักทายกับคุณล้อม เห็ดอยู่ใน เห็ดอยู่ในบ้านก็เลยไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะคะ ฝนตกกินข้าวก่อนค่ะ ดูสิคะ คุณแม่ต้ม ข้าวต้มไว้ เกือบจะได้ทานแล้วค่ะ บ้านเพื่อนๆฝนตกกันบ้างไหมคะ ตกมากเลยค่ะ ดูสถานการณ์น้ำตามถนนสิคะ ดูสิคะ ไหลแรงมาก พรุ่งนี้วันศาสตร์ เอ่อที่บ้านบุญล้อมจะเรียกว่าศาสตร์เล็กนะคะ บ้านบุญล้อม ไม่ทำอะไรแค่ห่อข้าวต้มไปตักบาตรแค่นั้นค่ะ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไร ตกบางครั้ง โอ้ข้าว จังหวัดอะไรคะ ที่บ้านฝนตกทุกแทบทุกวันน้ำจะท่วมแล้ว เดือนกันยาตุลานี้ก็รอลุ้นว่าจะท่วมหรือไม่ท่วม เดือดจ้าเลย โอ้โห ทางนี้ ตกเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ คุณล้อมพูดภาษาไทยไม่ค่อยถนัดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สุคุณสุปราณี ขอบคุณนะคะ พราณีแจ่มดวงค่ะเดี๋ยวบุญล้อมจะเข้าไปติดตามด้วยคือด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจบุญล้อมค่ะ ฝนก็ตกตรงแต่มีน้ำเยอะๆแล้วไอ้ตรงที่ไม่มีน้ำก็ไม่ไปตก ใช่ไหมคะเพื่อนๆ ไปแล้วนะครับ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เข้ามาทักทายค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห เรียกซะยายเลย <laughs> เรียกซะยายเลย <chuckles> ใครที่ชมอยู่ก็เข้ามาทักทายกับบุญล้อมได้นะคะ เข้ามาให้กำลังใจกันค่ะ มากินกับข้าวต้มกับบุญล้อมนะคะ กำลังต้ม เกือบจะสุกแล้ว เริ่มสาเม็ดแล้วฝน ตอนกลางคืนไม่ตกมาตกตอนกลางวัน โอ้ยเนาะฝนก็ได้ จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ค่าแต่ฝนตก อะไรจะหยุดตกเนาะ คุณยายมาดูข้าวต้มแกแล้วนะคะ ว่าจะ สุกหรือยัง เริ่มมาเม็ดมาอีกแล้ว กินข้าวอร่อยมากเลยค่ะ เด้อค่ะทานข้าวกัน ข้าวเช้าค่ะ ท่ามกลางสายฝน ได้ยินเสียงฝนไหมคะเพื่อนๆท่านผู้ชม หน้าสดเลยนะคะบุญล้อมไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาค่ะ กินอย่างสดๆนะคะนี่แหละ อร่อยมากเลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ทานกล้วยอีก ตบท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ มาค่ะ หอมเขียว หวาน เห็นท้องฟ้าสิคะ มันจะตกอีกนานไหมเนี่ย แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด แชร์ให้บุญล้อมด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ